คนที่มีอาการปวดหลังส่วนล่าง หรือว่าปวดบริเวณนี้นะครับ ใครที่มีอาการนี้อยู่เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีแก้อาการกันเลยครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ที่ดีแบบนี้สม่ำเสมอนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับ คนที่มีอาการปวดหลังส่วนล่างก็คือปวดตั้งแต่บริเวณกระดูกสันหลังนะระดับที่หนึ่งไปจนถึงระดับที่ห้าแล้วไปถึงก้นย้อยเลยนะครับ ถ้าดูจากโครงกระดูกก็จะเห็นว่าใต้ชายโครงตรงนี้นะและยาวไปถึงก้นย้อยตรงนี้จะข้างเดียวหรือสองข้างก็ตาม ใครที่มีอาการปวดตามนี้อยู่เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตรวจประเมินแล้วก็สาเหตุที่มันเกิดขึ้น รวมไปถึงท่าบริหารที่จะแก้อาการปวดแบบให้มันชะงักเลยทำอย่างไรมาดูกันนะครับสำหรับอาการปวดหลังส่วนล่างนะครับ อย่างที่ทราบกันเนาะมีอาการปวดตั้งแต่ชายโครงจนไปถึงก้นย้อย ซึ่งโครงสร้างที่ทำให้เกิดอาการปวดหลังส่วนล่างนี่มีหลายโครงสร้างเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเลยนะ ตั้งแต่บริเวณผิวหนังข้างบนเลยนะครับ ลงไปจนถึงพวกกล้ามเนื้อพวกชั้นผังผืดนะครับ ลงไปถึงตัวข้อต่อต่างๆ ที่อยู่ตามกระดูกสันหลัง ลงไปถึงตัวหมอนรองกระดูกที่อยู่ข้างในตัวเอ็นที่ยึดระหว่างข้อต่ออยู่ หรือตัวเส้นประสาทที่อยู่ใกล้ๆกับหมอนรองกระดูก พวกนี้อาจจะเกิดการบาดเจ็บจากการใช้งานครับ ซึ่งเราไม่สามารถจะระบุได้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรได้ชัดเจน เพราะว่าการประเมินเนี่ยมันจะเป็นการประเมินเบื้องต้น ดังนั้นอาการปวดหลังส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ทราบสาเหตุ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วกลไกที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บพวกนี้ก็จะมาจากการใช้งานครับ เช่นการนั่งนานๆ การยืนนานๆ การยกของหนักปัญหามันเกิดจากเวลาที่เราเนี่ยกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงแล้วเราไปใช้งานมันมากเกินไป หรือบางครั้งการไปนวดไปกดพวกนี้อาจจะทำให้พวกนี้มันระบมได้เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มทราบสาเหตุชัดเจนครับ ซึ่งเป็นกลุ่มน้อยนะ แต่ว่ามันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท แล้วมีการกดทับเส้นประสาท พวกนี้มันจะทำให้มีอาการปวด ซึ่งจะปวดที่บริเวณหลังนี่ด้วยก็ได้ครับ แต่ว่าในการที่จะวินิจฉัยพวกนี้อาจจะต้องมีการตรวจประเมินที่มันละเอียดมากขึ้น แล้วก็บ่งชัดมากขึ้นครับซึ่งในการตรวจประเมินเบื้องต้นอาการปวดหลังส่วนล่างเราสามารถประเมินได้ดังนี้ครับ วิธีการแบบง่ายๆนะเราสามารถจับไปที่เอวของเราในลักษณะนี้แล้วกดเข้าไปที่บริเวณกล้ามเนื้อทางด้านข้างนะครับ ถ้าใครที่กดแล้วรู้สึกมีอาการตึงปวด แล้วมีอาการปวดร้าวรอบๆที่บริเวณที่กดนะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมกดที่โครงกระดูกนะ ก็จะกดไปข้างๆกล้ามเนื้อบริเวณนี้ แล้วไม่มีอาการปวดที่บริเวณนี้ก็แสดงว่าน่าจะมีปัญหาจากกล้ามเนื้อมัดนี้ครับสำหรับวิธีที่สองนะครับเราสามารถเช็คโดยการเกร็งกล้ามเนื้อครับการเกร็งกล้ามเนื้อยกตัวอย่างเช่น การยักสะโพกขึ้นในลักษณะนี้ครับแบบยกขาลอยนะเกร็งตรงสะโพกขึ้นมานะครับแล้วก็เกร็งตรงหลังส่วนล่างแบบนี้ถ้ามีอาการตึงปวดที่บริเวณหลังมากขึ้นแสดงว่ามันน่าจะใช่อาการปวดนะเราก็เปรียบเทียบซ้ายกับขวานะครับว่า ข้างไหนมันปวดมากกว่ากัน ถ้าข้างไหนมันตึงมากกว่ากันมันปวดมากกว่ากัน ข้างนั้นน่าจะเริ่มมีปัญหาครับสำหรับท่าที่หนึ่งให้เราเริ่มต้นโดยการนอนหงายนะครับในลักษณะนี้สมมุติว่าถ้าเราต้องการจะยืดหลังส่วนล่างข้างขวานะให้เรายกขาขวาขึ้นมานะครับตั้งฉากในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วเข่างอเก้าสิบองศาแบบนี้บิดขาลงไปทางด้านข้างในลักษณะนี้ทิ้งขาไปเลยนะครับแล้วก็ปล่อยขาค้างไว้นะครับจะยืดที่บริเวณหลังช่วงเอวแบบนี้ครับ ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบทำ สามถึงห้า รอบนะครับแล้วก็ทำทั้งซ้ายทั้งขวาด้วย ท่าต่อไปนะครับให้เราครับนั่งแบบนี้นะแล้วค่อยๆนะครับ โน้มตัวลงในลักษณะนี้ครับแล้วก็นอนราบลงไปเสร็จแล้วนะครับดันมือ ให้สุดแขนแบบนี้เลยนะครับค้างไว้นับหนึ่งถึงห้านะครับ แล้วก็วางลงทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ ท่าต่อไปนะครับให้เราครับนอนคว่ำแบบนอนราบเลยนะเสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับเอาขาข้างที่เรามีอาการตึงปวดนะครับฝั่งสมมุติว่าฝั่งซ้ายเราขาซ้ายนะบิดลำตัวไปในลักษณะนี้ครับ ค้างไว้นะครับมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับนับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วกลับมา แล้วสลับทำอีกข้างนะครับ ท่าต่อไปนะครับให้เราครับเหยียดแขนไปข้างหน้าในลักษณะนี้ครับเหยียดแบบนี้นะเหยียดแขนออกไปนะครับแล้วก็ทิ้งก้นลงมาทิ้งก้นลงมาค้างไว้นะครับมากที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้หน้าผากนี้ลงไปติดพื้นเลยนะครับค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับทำ สามถึงห้า รอบครับ ท่าต่อไปนะครับให้เรานะตั้งคานสี่ขาในลักษณะนี้ครับเสร็จแล้วโฟกัสที่บริเวณสะโพกกับเอวนะครับที่บริเวณหลังส่วนล่างนะ ทำการแอนหลังมากที่สุดเท่าที่ทำได้แบบนี้นะครับ ค้างไว้นับหนึ่งถึงห้าสลับกับโก่งหลังขึ้นสุดเท่าที่ทำได้เหมือนกันนับหนึ่งถึงห้านับเป็นหนึ่งเซตนะครับทำสิบครั้งครับ ท่าต่อไปนะครับให้เราครับเป็นการฝึกเพิ่มความแข็งแรงหลังส่วนล่างแล้วก็บริเวณสะโพกด้วยนะวิธีการให้เราทำงี้ครับ ชันเข่าขึ้นมาแบบนี้นะชันเข่าขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับให้เรานะยกก้นขึ้นให้ตัวตรงเลยนะครับ ค้างไว้ นับหนึ่งถึงห้าแล้ววางลงสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับทำได้มากที่สุดเท่าที่จะไหวนะครับสักอย่างน้อย ห้าถึงสิบ เซตนะครับ นอกจากท่านอนเรายังมีท่านั่งที่ช่วยในการยืดกล้ามเนื้อด้วยนะครับวิธีการนะสมมุติว่าเราจะยืดฝั่งนี้นะครับให้เรานะบิดลำตัวไปทางด้านข้างมือข้างที่เรามีอาการปวดนะจับไปที่หัวเข่าอีกมือนึงไปจับด้านหลังเลยนะครับแล้วบิดลำตัวไปสุดเลยค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับแล้วก็ผ่อนกลับมาแล้วทำแบบนี้นะครับ สามถึงห้ารอบครับ ควรทำอีกข้างไปด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยจับหัวเข่าไปทางด้านหลังบิดลำตัว ต่อไปนะครับเป็นการยืดทางด้านข้างสี่ข้างนะครับวิธีการให้เรานะครับเอามือข้างที่เราไม่ปวดนะกดลงไปแบบนี้นะครับอีกมือนะครับเหยียดแขนข้ามหัวเราไปแล้วก็บิดลำตัวไปทางด้านข้างในลักษณะนี้ครับโน้มตัวไปทางด้านข้างค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบกลับมา สำหรับท่าต่อไปนะจะเป็นท่ายืนนะครับวิธีการไม่ยากเลยเราสามารถทำได้ทุกที่เลยนะครับให้เรานะจำลองว่าตรงนี้มีผนังนะครับพอดีผมมายืนตรงนี้เพราะว่าจะได้เห็นภาพชัดๆเนาะวิธีการคือเอาขาข้างที่เรามีอาการตึงปวดสมมติผมปวดฝั่งขวาแบบนี้เอาขา ไปอยู่ข้างหลังในลักษณะนี้เราหักข้อเท้าไว้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วมือจับไปที่เอวในลักษณะนี้นะครับแล้วก็แขนด้านตรงข้ามเอื้อมไปแตะกำแพงแล้วก็ทิ้งน้ำหนักโดยการกด ที่เอวนะครับดันออกไปแล้วยืดออกจากกันค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับแล้วกลับมานะครับ สามถึงห้ารอบนะครับสลับซ้ายขวาด้วยเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับพอทำกันได้ไหมถ้ายืดแต่ละท่าเนี่ยเวลายืดเสร็จอาการต้องดีขึ้นนะครับหรือว่าเวลาที่เรากดเช็คดูเนี่ยมันจะต้องเกร็งลดลงเวลาเรายักสะโพกอาการตึงปวดต้องเบาขึ้นนะครับใครที่ทำแล้วดีขึ้นเนี่ยโอเคสามารถทำต่อได้เรื่อยๆแต่ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันมีอาการตึงปวดมากขึ้นหรือมีอาการปวดร้าวมากขึ้นแนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อวางแผนการรักษาต่อไปนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบวิธีการดูแลตัวเองแบบนี้ฝากกดติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะทาง Facebook TikTok หรือว่าทาง ไลน์ นะครับชื่อบัณฑิตกายภาพครับและในทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับในช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับส่วนท่านใดที่อยากจะได้รับคำแนะนำอยากปรึกษาอยากพบนักกายภาพบำบัดสามารถปรึกษาพวกเราได้ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดทั้งสี่สาขานะครับที่ขึ้นอยู่ทางด้านข้างนี้ครับโดยสามารถโทรจองคิวรักษาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ